กราบสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับผมมาพบกับผมสอนโน Channel นี่ก๋วยเตี๋ยวพะนะ อ่าก๋วยเตี๋ยว อ่าตรงซอยไทอัมนะครับผมอ่าก่อนถึงแยกคลองขุดนะครับมาจาก บางบ่อนะจะไปสำโรงก่อนถึงแยกคลองขุดนะ ตรงนี้จะเป็นซอยไทอัมมีจะมีร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านหนึ่งอ่าตรงเข้าไปในซอยสุดซอยแล้วก็โค้งแยกออกไปข้างนอกตรงแยกคลองขุดเลยนะครับผมอ่า ร้านร้านนี้ก็จะมีอ่าก๋วยเตี๋ยว ข้าวมันไก่ นะครับผม ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็จะมีเนื้อเปื่อยหมูน้ำตก อะไรประมาณนี้นะครับผมอร่อยมากนะครับอร่อยจริงๆเป็น อ่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะครับผมผมสั่งวันนี้เอาเส้นเล็กนะครับผมเส้นเล็กเนื้อเปื่อยอร่อยมากครับผมลูกชิ้นเนื้อเด้งๆเลยนะครับนะเชิญชวนเพื่อนๆมากิน เนาะครับเนาะร้านนี้เนาะร้านนี้อร่อยจริงอร่อยจริงครับ อ่าไปกินมาหลายครั้งแล้วไปกินมาหลายปีแล้ว แต่ว่าไม่ได้ไปทุกวันนะครับเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ไปคุมื้อครับไม่ได้ไปทุกวัน อ่าชับอ่าพักเที่ยงแล้วก็พักผ่อนกินข้าวกันนะครับเพื่อนๆนะพักผ่อนกินข้าวอ่าบ่ายโมงช่วงบ่ายก็สู้งานกันต่อนะครับผมวันนี้มีโอกาสมาติดต่องานข้างนอกนะครับผมไปส่งเอกสารอยู่ อ่าอบตบางพลีนะครับผมก็เลย ขากลับก็เลยแวะมากินก๋วยเตี๋ยว ที่ร้านนี้นะครับผมตรงซอยไทอัมนะครับผมซอยไทอัมก่อนถึงแยกก่อนถึงแยกคลองขุดนะครับผมอ่าอร่อยมากๆเลยครับมากินสองคนตายายเนาะพี่น้องเนาะอ่าแซ่บหลายพี่น้องนะเอาละครับเอาสำนี่เนาะว่าเอาเป็นแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมเอาเป็นว่าเชิญชวนเพื่อนๆมากินข้าวเที่ยงด้วยกันพักผ่อนด้วยกันนะครับผมเอาเป็นว่าเอาแค่นี้เนาะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปคลิปนี้เอาสมีเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแซ่บๆพักผ่อนร่างกายนะครับผมสวัสดีครับ